ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Talesrunner นะครับ ก็ซึ่งวันนี้ก็มี patch มาใหม่นะครับ ก็เป็น patch ประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็นี่นะครับ ก็จะเห็นหน้าตาอยู่นี่ครับ ก็คือโหมด เอ่อ ฮีโร่นะครับ มันก็เหมือนกับไอเนี่ย อันนี้เป็น Hero Channel นะครับ ก็ เอ่อ นี่มันซึ่งอันที่แล้วก็เป็น Hero Mode อันนี้นะครับ ระบบจัดอันดับ ผมก็นึกว่าเขาจะเอาออกไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะออกวันไหน แต่ก็ยังยังน่าจะแลกได้อยู่นะครับ เนี่ยผมก็มีแค่ระดับ A ขั้นสองระดับ A เนี่ย ยังไม่ทัน S เลย เก็บ point ไม่ทันนะ ไม่ค่อยได้เล่นเลย อืม ก็เนี่ย มีหน้าตานี้นะครับ เขาก็จะ เออ เนี่ย อะไร พวกเธอคือเนี่ย อะไรเนี่ย ก็กด กดไปเลย ผมไม่อ่านนะ เขาขอกดไปเลยนะครับ อ่า ก็ รอสักครู่นะครับ โอเค เมื่อกี้อ่ะ รอ เนี่ย มันก็พอกดเข้าไปก็จะเด้งเข้ามาที่สวนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาบอกนะว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่ มีอะไรมาขายครับ ก็ พอดีมาทำคลิปช้าหน่อยครับวันนี้ ก็รอสักครู่นะครับ ก็ ก็ที่แน่ๆตัวละครที่รอคอยที่คนหลายๆคนอยากได้มันก็ อืม มาขายแล้วนี่ครับ ตัวอะไรก็น่าจะรู้กันอยู่ อ่า มา โอเคครับ มาอยู่ที่สวนนะครับ หน้าตาก็จะเหมือนจะกลับสู่สภาพเดิมครับ แค่ตรงนี้นะครับ ก็ได้เอาไอ้โหมด ไอ้ไม่ใช่โหมดดิ ไอ้ที่มันเด้งอ่ะ กระต่ายอ่ะ อ่า ตู้สุ่มกระต่ายอะไรเนี่ย เอาออกไปแล้วนะครับ สังเกตดูตรง map minimap มันก็จะมีใบ quest นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงกลางนู่นก็จะมีอะไรอลังการไม่รู้ผมขอกดไปที่อีเทนก่อน อ่า นี่ครับ อะไรเนี่ย พลังคำจุนเมืองนิทาน เอ๊ะ พลังคำ อ่า คำจุน โอเคนะครับ อ่า ผมขอไม่อ่านรายละเอียดนะครับ กดไปก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับ อ่า เข้าใจแล้ว <laughs> แล้วเขาให้เราไปทำอะไรล่ะ อ่า แล้วก็มากดดูนะครับ เออ กดผิด กด อ่า โอเค อันนี้นะครับ สมัครเข้าทีมการแข่งฮีโร่นะครับ อ่า โอเคครับ นี่ครับ ก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ สีแดงกับสีฟ้า คุณจะเลือกสีอะไรอ่ะ อ่า อันนี้สีฟ้า ผมขอเลือกเป็นสีแดงดีกว่านะ อ่า สมัครเข้าไป สมัคร อ้าว กูกดสีแดง แรนดอม แล้วใครบอก มีคนบอกผมมาว่าเขาไม่แรนดอมนะครับ เดี๋ยวผมกดสีฟ้า ผมดูดีๆดิ ก็สีแดงนี่หว่า แล้วทำไมกูได้อยู่สี อี เออ ช่างมันเถอะ ไม่ได้คิดอะไรมากครับเรื่องสี อ่ะ เขาก็จะให้บอลลูนมานะครับ แปดสิบเก้าวันก็น่าจะเก้าสิบวันนะครับ เนี่ย แปดสิบเก้าวัน อีกยี่สิบสามชั่วโมง อ่ะ แล้วทำอะไรได้บ้าง ลองกดดิ ก็ไม่มีอะไร อ่า อีทืนไปหาอีทืนก่อน วัตถุดิบ อ่า นี่ครับ กดปุ๊บ สำเร็จ เหรียญทองฮีโร่หนึ่งอัน กดรับไปเลย โอเคครับ แล้วก็ อืม พอเราคุยกับอีทีนเสร็จ เราก็จะได้ไอไอเหรียญตาอะไรเนี่ย ลองกดดูก่อน อ่า เหรียญของฮีโร่นะครับ วิธีใช้ร้านค้าแลกเปลี่ยนหมวดฮีโร่หรือเข้าไปที่ส่วนร้านใช้ อ๋อ หมุนตู้ หมุนตู้ หมุนตู้ฮีโร่ ในตู้วะ ในตู้ ในตู้ กดที่เธอก็ไม่ได้นะครับ อืม ไหนตู้ อ๋อ นี่ มันมี quest ต่อด้วย อ่า นี่ครับ เป็นเขาคือใครแล้วจำชื่อไม่ได้ช่าง กดทำ quest นะ ชะตากรรมที่หลีกเลี่ยง เอ้ย หลีกเลี่ยงไม่ได้ กดถัดไป ถัดไป ลุงน้องผสม item เออ เข้าใจแล้ว แล้วก็ อืม ผมขออ่านก่อน ผมขี้เกียจแบบอ่านในเรื่องมันจะได้ ไวๆนะครับ กดไปที่ quest ได้รับเหรียญ เงินฮีโร่หนึ่งเหรียญ คืออะไรอ่ะ ได้รับเหรียญฮีโร่ในโหมดฮีโร่ที่ห้องล็อบบี้พิเศษ ถึงผ่าน quest อ๋อ ให้เราไปเล่นโหมดฮีโร่หรือเปล่า เอ๊ะ เปียโรย้ายมาตรงนี้ เออ เพิ่งสังเกต อีทึน อีทึน ไม่มีอะไรแล้วเหรอ แล้วก็ที่อัปเดตมาอีกอันนึงนะครับ ซึ่งนี่เลยที่ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ เป็นราศีครับ ตู้ราศี ราศีตุล ก็ซึ่งผมไม่ได้เติมมา ไม่ได้สุ่มพวกราศีมาหลายเดือนแล้ว เพราะว่าขี้เกียจครับ อันนี้คืออะไร สงสัยต้องเล่นจบด่านจะได้มาครับ อ๋อ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไร ตู้ อ่า ซึ่งตู้ไอ้พญาเสือขาวนี่ก็ยังอยู่ไม่แน่ใจว่าจะออกเปล่า แต่ เอ้ย ไม่ใช่ไม่แน่ใจว่าออก จะออกวันไหน แต่เอาออกแน่นอนนะ เพราะเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันก็ยังอยู่ โอเค หมดกับสวนสาธารณะนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว ก็เนี่ย ที่หัวเราก็จะมีนี่ครับ เป็นสัญลักษณ์ของสีนะครับ ผมเลือกสีแดง เลือกสีฟ้า เงิบเลยนี่ครับ ก็จะมีวอล หน้าหน้าตาอลังการมาก ร้านค้าไอเทม เฮ้ย อะไร อะไร อ๋อ ใช้เหรียญฮีโร่ เหรียญทองฮีโร่แลกได้เหรอ อันนี้ก็สามร้อย point แรก อันนี้สีเงินเหรอ เอ๊ะ แสดงว่าต้อง drop สีเงินได้ ในเกในด่านแน่ๆ แล้วก็มาแลกสีทองได้ อ่า นี่ก็เป็นผมฮีโร่นะ โหมดฮีโร่ เอ้ย ชุดก็ เทพ เอ้ย เทพีผู้กล้า โห อ่านละ พิเศษ เฮ้ย อะไรอะ อะไรดำๆ อ่า มันก็ลักษณะมันก็น่าจะเหมือนกับไอ้นี่นะครับ ชุดน้ำอะ ไอ้มนุษย์น้ำอะ เออ เขาเปลี่ยนสีหรือเปล่า อันนี้กล่องหมาป่า อ๋อ นี่ผมรู้ละ แล้วก็นี่ผม ผมพิดา อันนี้น่าจะผสมไม่ได้วะ แต่อันเนี้ยน่าจะผสมได้ ถ้าไม่ผิดนะ <laughs> ไม่ใช่ผสมได้ดิ เป็นหลอด เออ แบบซ่อมอะ รางวัล ให้ถุงมือ ยุคโบราณเลย อือหือ รางวัลของฮีโร่ อันนี้ก็ มีให้ผสมนะ อันนี้ก็ เอ่อ กล่องหมาป่าคาราโคงอะ ไม่ใช่คาราโคงวะ เอาช่างมัน ที่นี่ครับกล่องนี้ก็ได้เนี่ยมีอะไรเนี่ยลูกลูกอมคู่รักแผนวิเศษยาวิเศษตัวลุ้นความที่บุคคำผลไม้เพชรจีนแล้วก็ พวกวัตถุดิบอ่ะอันนี้ก็จะมีโหมด war ตอนนี้เหมือนจะเริ่มแล้วนะโหมด war เฮ้ย รางวัลอันดับ สัญลักษณ์ฮีโร่เอ้ยนี่ไงปีกโหสุดยอดอลังการมากครับรอบนี้ เนี่ยเริ่มเหมือนจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับก็อะไรเนี่ยอาอารีนา เดี๋ยวค่อยมาลองดูนะครับนี่ครับไปที่อ่ะผมไปที่ร้านค้าก่อนเลยนี่ครับ ก็เช่นเคยนะเหมือนงอคงอ่ะไอโหมดไซอิ๋วอ่ะที่ซื้อเหรียญเนี่ยเซ็ตเหรียญทองหนึ่งร้อยอัน แล้วก็มานี่เลยนะครับเอา มาเนี่ยแลก เนี่ยเป็นได้เหรียญพวกเนี้ยแล้วก็มาแลกพวกชุดพวกเนี้ย ก็ status ก็โอเคนะครับสี่สี่หมดเลย ไม่รู้ว่าจะอัปเกรดได้หรือเปล่า เนี่ยก็จะมี อันนี้ยาเพิ่ม point อันนี้ยาเพิ่ม point ในโหมดฮีโร่ไอ Hero Channel ก็โหมดนี้นะครับเหมือนจะเพิ่ม point สามสิบเปอร์เซ็นต์ กดไปกดมา อ่าขอกดตรงนี้กันนะพอดีผมไปเห็นอะไรมา ที่แน่ๆที่เขารอคอยอ่ะนี่ครับตัวละครน่ะเบล่าเบล่าเบลล่าเนี่ยก็ฮารุครับ อ่ะกดซื้อเลยครับห้าหมื่นห้าจิ๊บจิ๊บอ่ามีแล้วผมก็ใช้เลย ตัวเปล่า เฮ้ย อ่ามีเบลล่ามานะครับแค่นี้แหละมั้งเบลล่ากับฮารุมานะครับ อืมสัตว์เลี้ยงไม่มี อ่าแล้วก็ใครอยากอยากได้ตัวฟรีนะครับเบลล่าฮารุครับเดี๋ยวผมจัดกิจกรรมในเพจนะครับกับ Talesrunner Thailand นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปแจกนะครับขอ เช็คอะไรให้ดูก่อนนะครับว่ามันจะมีอะไรมาเดี๋ยวผมจะไปจัดกิจกรรมแน่นอนครับ เคมาที่ร้านผสมเลยครับทรงผมไม่มีอะไรมาใหม่มีแต่เสื้อนี่ไอจากกล่องหมาป่าเมื่อกี้นะโหมดฮีโร่ครับ Hero Channel นี่แล้วก็นี่ อ่าอลังการนั่นแหละมันก็เหมือนกับอันนี้เปล่า เออไหนวะอ่าเหมือนกันนี้ครับถ้าเป็นสีฟ้า status แรงสอง อ่าเหมือนจะเท่ากันเผลอ โหมดฮีโร่โบนัส เอ พี บวกหกสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อเหมือนจะใช้กับโหมดฮีโร่ครับ น่ะเป็นแบบเนี้ยแค่คนละสีกัน รองเท้า เออรองเท้า อ่าโอเคนี่ครับคอเนี่ยผ้าพันคอประกายแสง มันก็สวยใช้ได้อยู่ครับ มือมือนี่หมาป่าเปลวไฟสีฟ้า หลังหลังมีอะไรไหม ไม่มีครับสัตว์เลี้ยงไม่มีครับมีอ่ะที่ นี่ครับอลินอลิน อยากรู้ว่ามีเสื้อผ้าของไอ้งอคงไหมฮารุมีแล้ว อืมเหมือนจะมีอะไรเปล่าวะ อันนี้อะไรอ่ะ อ่ะไม่สามารถใช้ได้ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นรางวัลอันนี้รางวัลระดับชั้นเออยังไม่แน่ใจ โอเคครับอันนี้เหรียญฮีโร่ได้มาหนึ่งอัน เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ มีอะไร ไปไหนก็ได้มานะครับใส่ไปเลยนะครับเดี๋ยวค่อยแต่ง โอเคนะลองไปดูในฟาร์มมีอะไรมาใหม่เปล่า ก็ถือว่าอัพใหม่น่าจะอลังการใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ตัวละครแพท ไม่ใช่แพทต่อไปอะในอนาคตนะมันเป็น เออคนเขาก็เถียงกันว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงสุดท้ายมันก็เป็นผู้ชายนะครับ มันก็เป็นผู้ชายจริง เออเหมือนจะไม่มีอะไรมาใหม่เลย ฟาร์มไม่มีอะไรมาใหม่นะครับนะน่าจะนะ โอเคเหมือนเดิม โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูสักตาหนึ่งครับเดี๋ยวขอสักครู่นะครับ โอเคผมก็ไปแต่งตัวเรียบร้อยนะครับอันนี้เราอยู่สีฟ้านะมาเรามาลองเข้าไปดูครับ โฉ มันคล้ายๆลงประมาณเทพมานะอยู่สองฝั่งนี้ เนี่ยเรามาดูด่านกันนะโอ้ยเบโลใส่ชุดเกราะ โบนัสสนามความเร็วระดับต้นเก็บเหรียญให้เร็วให้ไวจะทำให้ได้รางวัลเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่าลืมว่ายังมีผู้เล่นในทีมเข้าเส้นชัยได้มากเท่าไหร่พวกเจ้าก็จะมีสิทธิ์ได้มากเท่านั้นอ่าไปครับ let's go let's go รอ ผมก็ฝีมือครับอย่าไปใส่ใหญ่เหมือนชุดเปียโลแปลกๆครับเสื้อยังเป็นเนี่ยตัวตลกอยู่เลย <laughs> เหมือนเขาเอามาใส่แบบเออช่างมันเถอะอย่าไปวิจารณ์เลย โอเค รอสักครู่นะครับ ไม่รู้ว่าด่านจะเหมือนกันทุกรอบหรือเปล่านะเพราะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน <laughs> กลับมาก็เนี่ยมาลองมาให้ดูนะว่ามีอะไรอัพมาบ้าง เอาไว้นานเหลือเกินอ่า มาที ซึ่ง อ้าวมันสุ่มด่านนะครับมันสุ่มด่าน โอ้ยมาถึงกับแป๊กเลยเอ๊ะไม่เหมือนด่าน สุ่มปะวะ อืม อันนี้ก็เอ้ยมีเหรียญทองด้วย เอ้า อันนี้ก็เล่นกากๆไปแบบไม่ใส่ใจนะครับ โอเค ผมอยู่ที่สิบสี่สิบห้า ไม่เคยเล่นฮารุด้วย โอ้มัน มันแปลกๆว่ะ เหรียญทองแล้วเขาให้เก็บอันนี้ให้เยอะๆนะครับฟัก ซื้อมาแล้วก็อยากลอง <laughs> จริงๆไม่ใช่หรอกมาลองตัวฮารุด้วย อ๋อเข้าเส้นชัยโอ้โหอยู่หลังด้วยนะ ไม่ทันแน่เลย เคมก็เหมือนกับยิ่งเข้าเยอะฝ่ายมันจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> อ่านี่ครับเลสนะสีแดงวิน่าได้รับไอเทมมา เอ้ยมาเมืองทอยหนึ่งชิ้นเอาไปทำอะไรได้ เจ้าหญิงมันทำไมเป็นการ์ดไส้อิ๋ววะ อ่าอันนี้ก็จะมีพอยต์สะสมนะครับเรารางวัลอันนี้ใช้พอย ไม่ใช่ พอยต์เอามาแลกอันนี้ได้สามร้อย และไออันเมื่อกี้หกอันเอามาทำอะไรได้อะ โอเคนะครับสักครู่นะครับ โอเคนะผมก็ลองเล่นเล่นเล่นดูนะมันก็มีด่านอันนี้ก็จะเป็นด่านใหม่นะน่าจะด่านใหม่ ที่เพิ่งอัพมาด้วยเพราะว่าเหมือนจะเป็นสุ่มด่านไปเรื่อยๆแล้วไม่ใช่ด่านเดิมตลอด ก็ดีครับจะได้ไม่เบื่อ โอเคครับ รอลงรอลงสนาม อืม อะไรแปลกๆไปหมดเลย โอ้ยแม่งไม่ชินกับฮารุจริงๆนะครับ จำ อ๋อเป็นสี แข่งเป็นสีนะครับแม่งก็จริงๆแล้วผมเลือกสีแดงผมได้สีฟ้าเงิบๆเลยอะ มันอารมณ์แบบด่านนี้แม่งคล้ายๆนี่เลยอะ ฝึกท่าน้ำแข็งอะ เล่นเป็นทีมแต่นี้เป็นสีนะครับ อะไรวะอะไรมาแล้ว อ่าเอ้ยโหมีอย่างนี้ด้วยอ่ะ เขามีอย่างนี้ด้วยนะคือทำให้คุณตายง่ายขึ้นอุ้ย เอาหายต้องเล่นดีๆอะ อารมณ์แบบว่ารวมมากเลยนะมีแบบแนวกีฬาด้วยมีสัญญาณเตือน มีอะไรตกลงมา อ๋อมันยิงลูกธนูนั้นมา มาแล้ว อ๋อมันจะมีเตือนตลอดเวลาด้วยอันนี้เหยียบทำไม อุ้ย โดนนี่ผมว่าน่าจะตายแหละ แต่ลูกธนูตกมาเนี่ยไม่แน่ใจ ว้าว อู้มันจะเก็ต ไหลแผลน้ำ พูดตัวไม่ขึ้น ผมว่ามันต้องมีตัวที่ดูดเหรียญแน่ๆเลย โดดได้ต่อเดียวด้วยนะ หรือก็สองต่อ โอเคนะแบบนี้มันก็เป็นแข่งแบบแนวทีมมากกว่า คลิปนี้ก็น่าจะยาวพอสมควรนะเพราะว่าผมจะมาทดลองเล่นให้ดูด้วย อู้พายุทอร์นาโด อู้พักไม่ตายแต่โดนไอ้ลูกธนูไม่แน่ครับเพราะมันเป็นสีแดงอ่ะ อ่านไงรู้ยังอ่ะ <laughs> แม่งตายตอนใกล้จบเลย โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันจบนะจะได้รู้ว่าผลมันเป็นยังไงมีอะไรบ้างครับ โอเคตอนนี้ก็สีแดงอ่ะเป็นฝ่ายชนะอีกแล้ว อ่าได้รับบัวรดน้ำมา ก็จะสุ่มแรนดอมของไว้ด้วยนะเอาผมอันดับสิบ <laughs> ช่างมันอันนี้ก็มาทดลองครับไม่รู้ด่านนะยังไม่รู้ลึกรู้หนาว่ามันเป็นยังไงด่านเป็นยังไง การ์ดก็แรนดอมนะครับ โอเค โอเคครับอ่าไอกระตุก <laughs> มาเองไอโอ้ยก็หลังจากที่ไปลองเล่นๆดูแล้วสักสองสามตาครับก็ภารกิจเสร็จมานะครับก็มากดนะครับทำ quest นะกดไปเลย อ่าเราก็จะได้ไอเหรียญทองครับฮีโร่มาอีกหนึ่งอันแล้วก็มี quest อีก สนทนากับอาจารย์ผสม item อ่ะ เอ๊ะอ่าเราก็ได้มาอีกเหรียญหนึ่งหมดแล้ว ได้มาทั้งหมดสามเหรียญ อ่าแล้วก็เล่นจบด่านก็จะได้ไอ้ม้าม้าเมืองคอยเนี่ยมา ผมจริงๆมีสองผมแลกไปแล้วหนึ่งอัน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นไอเนี่ยไอเหรียญทองแต่เป็นเหรียญเงินนะครับ drop ได้จากด่านที่เล่นนะครับโหมด โหมดเนี่ยโหมดใหม่เนี่ยโหมดฮีโร่เนี่ย ไม่ได้ drop มาเพื่อไปแลกเหรียญทองนะครับสามเหรียญไปแลกนะครับ อ่าโอเคแล้วก็ เนี่ยก็มากดใช้อันนี้เป็นเอ่อใช้ไม่ได้คนละฝั่งอ่าเราอยู่สี อ้าวเออ อยู่สีฟ้า ทำไมใช้ไม่ได้ อ๋อไม่เกี่ยวกับสีเหรอ อ่ากดใช้เทมนะครับ ปึ๊บมันก็จะแรนดอมมา พี ที อาร์ มั้งน่าจะเพื่ออะไรไม่ยังไม่รู้นะว่ามันเพื่ออะไรแต่ว่าเอามาแลกได้ ครับก็น่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวดูตู้ก่อนไม่แน่ใจกับตู้ ว่ามันมีตู้อะไรมาใหม่ไหม ก็ไม่มีนี่หว่า มีไม่มีตู้มาใหม่ แล้วก็ยังไม่มีตู้ที่ออกไป อืมอืม เนี่ยก็มีครับเช่าที่นี้อัปเดตมาประมาณนี้นะครับ อ่าก็ลองไปเล่นนะครับตอนนี้ก็มีอยู่สามเหรียญ <laughs> แอนดาพิโลนี้ก็ยังอยู่นะครับก็น่าจะยังเล่นได้แลกได้ นี่นะอย่าลืมนะครับอ่าใครอยากได้ เหรียญไวๆก็ซื้อนะครับเป็นแคสนะครับหมื่นสองได้หนึ่งร้อยอันนะครับก็เติมประมาณร้อยหนึ่งเอ้ยแต่ร้อยหนึ่งมันได้หมื่นหนึ่ง อ่า นี่กดนี่ครับร้านค้าเดี๋ยวผมจะลองไปซื้อดู ว่ามันจะได้ยังไงนี่ครับเหรียญอ้าวเอ้ยเมื่อกี้เหมือนได้เหรียญเงินฮีโร่มาไม่ใช่เหรอ แต่ไอ้รางวัลของฮีโร่นี่ไม่แน่ใจมัน drop มาจากไหนแต่ว่า โหตั้งร้อยยี่สิบอันนะ มันได้มาจากไหน อืม เงิน มึนอยู่ <laughs> เตึ๊บเลยโอเคนะก็น่าจะมีมานี้ถ้าไม่ได้มีอะไรไม่ได้บอกไม่ได้รีวิวไปก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าอาจจะหาไม่เจอ เพราะว่าก็เข้าเกมมาแล้วก็มามาถ่ายคลิปอัดคลิปไปเลย นะครับก็อาจจะไม่ละเอียดนะครับ เหมือนเดิมนะครับโอเค ก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมนะครับเดี๋ยวผมจะไปจัดที่เพจนะครับก็เป็นแจกตัวละครฮารุกับเบลล่า ก็อาจจะให้เลือกนะว่าเป็นอะไรผมไม่อยากสุ่มเผื่อบางคนอันเนี้ยได้มีเบลล่าแล้วแต่ไม่มีฮารุนี้ก็อยากจะไปให้เลือกนะตัวละครมันก็ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้ากับหกหมื่นเก้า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 ศูนย์ศูนย์ อ่า แจกสักสองสามตัวครับ แล้วก็อย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe นะครับสมัครข้อมูลกดแชร์คลิปด้วยยิ่งดีเลยครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เนี่ยบ๊ายบายครับ